ถามถึง business model ของพีลาทัสนิดนึงว่าเราทำอะไรบ้าง
ธุรกิจของ PLT นะครับเราจะมีสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือธุรกิจขนส่งแก๊ส แอล พี จี ทางเรือนะครับแล้วก็ธุรกิจขนส่งแก๊ส แอล พี จี ทางรถนะครับซึ่งสัดส่วนรายได้ของเรานะครับทางเรือจะอยู่ที่หก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทางรถจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับฐานลูกค้าของเรามีใครบ้าง
ลูกค้าของเราจะเป็นผู้นำมาตราเจ็ดในประเทศนะครับก็คือหนึ่ง ปตท โอ อาร์ นะครับสอง ดับเบิลยู พี นะครับสามก็คือปตทใหญ่นะครับโดยที่เราพูดถึงอุตสาหกรรมแก๊ส แอล พี จี ในประเทศแล้วนะครับถ้าพูดถึง PLT แล้วนะครับ supply แก๊สหลักๆของเราเนี่ยจะมาจากสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือโรงกลั่นน้ำมันนะครับที่เขากลั่นน้ำมันออกมาแล้วมี แอล พี จี นะครับส่วนที่สองก็คือโรงแยกแก๊สนะครับส่วนที่สามก็คือการนำเข้าแก๊ส แอล พี จี เป็นเรือใหญ่ซึ่งหน้าที่ของ PLT เรานะครับเราจะใช้เรือเนี่ยไปรับแก๊สจากคลังผู้ผลิตก่อนนะครับมาส่งยังคลังของมาตราเจ็ดในที่นี้มาตราเจ็ดก็คือผู้ค้าแก๊สในประเทศนะครับโดยที่มาตราเจ็ดเขาจะมีคลังพักสินค้าของเขาเตรียมเพื่อจะไปขายไปขายแก๊สต่อในอุตสาหกรรมต่างๆหน้าที่ต่อมาก็คือรถของ PLT นะครับเราจะใช้รถเนี่ยไปรับแก๊สจากคลังมาตราเจ็ดนะครับไปส่งยังอุตสาหกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นปั๊มแก๊ส แอล พี จี นะครับที่ใช้แก๊สในการเติมรถยนต์เป็นเชื้อเพลิงนะครับภาคที่สองก็คือภาคครัวเรือนนะครับที่มีการอัดแก๊สตามโรงบรรจุใส่ถังนะครับกระจายไปตามบ้านเรือนนะครับตลาดที่เขาใช้แก๊สผัดกับข้าวนะครับรวมถึงโรงแรมเล็กๆหรือห้างเล็กๆที่ใช้แก๊สเป็นถังนะครับสุดท้ายก็คือขนส่งแก๊ส แอล พี จี ไปส่งยังเบ้าของโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับที่เขาใช้ แอล พี จี ในการทำความร้อนในการผลิตสินค้าต่างๆนะครับเช่นโรงเป่าแก้วนะครับโรงหล่อเหล็กแล้วก็ยังมีอีกเยอะมากเลยนะครับที่เขาใช้ แอล พี จี ในการผลิตสินค้านะครับ
ครับผมรูปแบบสัญญากับลูกค้ารายใหญ่ๆนี่ทางทางบริษัททำกันไว้ยังไงบ้างครับผม
ของเรานะครับจุดแข็งของเราก็คือเรามีสัญญาระยะยาวกับลูกค้านะครับสัญญาแรกที่เรามีก็คือกับ โอ อาร์ นะครับเป็นสัญญาที่ไม่มีกำหนดอายุวันสิ้นสุดนะครับเรียกว่า Evergreen Contract นะครับสัญญานี้ต้องบอกว่ามีแค่ PLT ที่มีเจ้าเดียวนะครับกับปตท โอ อาร์ นะครับสัญญาที่สองจะเป็นสัญญาระยะยาวสิบห้าปีนะครับซึ่งเรามีกับ ดับเบิลยู พี นะครับแล้วก็มีการต่อมาเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสัญญาที่ต่อปีต่อปีกับปตท โอ อาร์ เหมือนกันแต่ว่ามีการต่อมาแล้วสามปีนะครับคาดว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนสัญญาระยะสั้นอันนี้เป็นสัญญาระยะยาวได้นะครับ
ถามถึงความสามารถในการทำกำไรของบริษัทนิดนึงเราเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
เอ่อที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดที่หลายธุรกิจเขามีการหยุดชะงักลงนะครับแต่ธุรกิจของ PLT เราไม่เหมือนเขานะครับเนื่องจากสินค้าที่เราขนเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้อยู่ตลอดนะครับยอดใช้ในประเทศเนี่ยอาจจะลดลงบ้างนะครับเนื่องจาก activity บางอย่างมันลดลงแต่ยังไงคนก็ยังต้องใช้ แอล พี จี นะครับในการทำกับข้าวนะครับในการผลิตวัตถุดิบต่างๆเพราะฉะนั้นที่ผ่านมีที่ผ่านมานะครับในสามปีเนี่ยเรายังคงกำเรทกำไรไว้อย่างมั่นคงนะครับในปีเอ่อหก หกสาม นะครับกำไรเราอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก นะครับ ในปี หกสี่ นะครับกำไรเราอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ แล้วในปีที่แล้วนะครับกำไรเราอยู่ที่ หกสิบสอง นะครับ
ถ้าคิดเป็น gross margin นี่ เรา เคาะตัวกำไรจากค่าระวางหรือจากหน้าปั๊มหรือยังไงอธิบายให้นักลงทุนนิดนึง
ก็เอ่อค่า freight ของเราจะไม่เหมือนคนอื่น ไม่เหมือนบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นบริษัทเดินเรือนะครับ เพราะว่าค่า freight เขากำไรเขารายได้เขามันจะเป็น cycle อ้างอิงตามค่าระวางเรือตลาดโลกของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ แต่ของเราเนี่ยสัญญาหลักของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกับลูกค้ารายใหญ่ ซึ่งในสัญญาเนี่ยมันจะอ้างอิงราคาน้ำมันดีเซลหน้าปั๊มนะครับ ซึ่งเอ่อปัจจุบันดีเซลจะอยู่ที่ สามสิบสาม บาท ถ้าดีเซลหน้าปั๊มเพิ่มขึ้น ค่า freight เราก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับ ส่วนต้นทุนหลักที่เป็นน้ำมันของเรานะครับ เราจะใช้เรือเราจะใช้น้ำมันอยู่สองประเภท ประเภทแรกก็คือน้ำมันดีเซลนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทสองคือน้ำมันเตานะครับ ถ้าเอ่อเวลาเราสั่งน้ำมันทีเราก็จะสั่งเป็น volume เพราะฉะนั้น เวลาน้ำมันดีเซลที่เราสั่งก็จะถูกกว่าหน้าปั๊มตลอดเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสักสองบาทนะครับ ส่วนน้ำมันเตาปัจจุบันนะครับ ถ้าถ้าไปดูสถิติจริงๆนะครับ ตั้งแต่กลางปีที่แล้วถึงปลายปีที่แล้วนะครับ น้ำมันเตาปรับตัวลดลงนะครับ ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท ตอนนี้เหลือประมาณ สิบสี่ บาท สิบห้า บาทเฉลี่ยนะครับ ปัจจัยนี้แหละครับทำให้ margin ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักเลยของ ธุรกิจในประเทศ
ครับ PLT มีความเสี่ยงแล้วก็บริหารความเสี่ยง ยังไงบ้าง
ครับ อย่างแรกเลย PLT ความเสี่ยงหลักของเราก็คือเราขนสินค้าอันตรายใช่ไหมครับ เอ่อ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ผลกระทบมันก็จะค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงนี้เราปิดด้วยการทำประกันภัยนะครับ โดยที่เราทำประกันภัยสองประเภท ประเภทแรกก็คือประกันภัยตัวเรือ ประเภทที่สองก็คือประกันภัยบุคคลที่สามนะครับ ซึ่งประกันประกันภัยบุคคลที่สามเนี่ยเอ่อจะเป็นประกันภัยจากเมืองนอกนะครับ แล้วก็มีวงเงินคุ้มครองถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้เราอุ่นใจได้ว่าถ้าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ เรายังมีคนที่มาช่วยเหลือเรานะครับ เอ่อความเสี่ยงถัดมานะครับ ก็จะเป็นความเสี่ยงเรื่องการพึ่งพิงลูกค้านะครับ เนื่องจากลูกค้าที่เขาเป็นมาตราเจ็ดผู้นำของประเทศเนี่ยมีอยู่ไม่กี่รายนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยที่ผ่านมา สิบสาม ปีนะครับ ความเสี่ยงนี้มันค่อยๆลดทอนไปเนื่องจากผู้ประกอบการลดน้อยลง ธุรกิจเลยกลายเป็นเชิงพึ่งพิงซึ่งกันและกันเป็น partner กันมากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆใดๆก็ตามนะครับ เอ่อทางอย่างเช่นในช่วงปี หกสอง เนี่ยเอ่อเรือในประเทศขาดเนี่ยเราก็เอาเรือต่างประเทศกลับเข้ามาวิ่งในประเทศให้ลูกค้ารายใหญ่ของเรานะครับ ไม่ให้เขามีปัญหา หรือในช่วงที่ ไหนที่ราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเตาอะไรก็ตามนะครับ เราก็มีการเข้าไปเจรจาลูกค้าเพื่อรักษา margin ของเราได้ ที่ผ่านมา margin เอ่อ gross profit margin ของเราไม่เคยต่ำกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับทำถึงแผนการใช้เงินจาก ไอ พี โอ รวมถึงเป้าหมายการเติบโตในปีนี้และอีกสามปีข้างหน้า
แผนในการใช้ ไอ พี โอ ที่อยู่ใน filing นะครับ จะมีหลักๆ ห้า ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ล้านนะครับ เราจะใช้ในการลงทุนในกองเรือเรา เราจะเปลี่ยนเรือให้เป็นเรือใหม่ขึ้น รวมถึงขยายกองเรือไซส์ใหญ่ไปต่างประเทศนะครับ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นการขยายกองรถเรานะครับ เราจะใช้เงินลงทุนประมาณ หกสิบห้า ล้านนะครับ ส่วนที่สามนะครับจะเป็นการปรับปรุงโรงจอดรถนะครับ การมีศูนย์ซ่อมบำรุงรถนะครับ พัฒนาให้ fleet รถของเราเนี่ย up มาตรฐานมากขึ้นเพื่อหาลูกค้ารายใหม่ๆนะครับ ส่วนที่สี่นะครับจะเป็นการลงทุนในระบบ อี อาร์ พี นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นเงินทุนในการหมุนเวียน ซึ่งจาก ไอ พี โอ นะครับ แผนธุรกิจใน สาม ปีข้างหน้า สามถึงห้า ปีข้างหน้าของเรานะครับ อย่างแรกเลยก็คือการทำให้เรือใหม่ขึ้น อายุอายุเฉลี่ยกองเรือของเราใน สี่ ปีเนี่ยจะลดจาก สามสิบ ปีเป็น ยี่สิบห้า ปี ซึ่ง สามสิบ ปีเราก็เด็กที่สุดใน industry นี้แล้วนะครับ แต่ที่เราทำให้ได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ปีเนี่ย เนื่องจากเราต้องการ margin ที่มากขึ้นนะครับ โดยที่ผ่านมาปีที่แล้วมีลูกค้ารายหนึ่งเขาก็ปรับสัญญามา โดยที่ยิ่งเรือใหม่ขึ้นค่า freight ก็จะมากขึ้นตามนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ยิ่งเรือใหม่ขึ้น consumption น้ำมันก็ลดลงนะครับ การซ่อมเรือก็ลดลง ทำให้ profit margin ในประเทศของเราเนี่ยเติบโตได้มากขึ้นอย่างมากๆนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ในการขยายกองเรือของเรา โดย สาม ปีเนี่ย กองเรือของเราจาก สิบเก้า ลำจะเป็น ยี่สิบสี่ ลำ โดยที่เรา plan ที่จะขยายเรือไซส์ใหญ่ สี่ ลำ เรือไซส์เล็ก หนึ่ง ลำนะครับ โดยแผนการขยายของเราเรามีสัญญาที่รองกึ่งๆรองรับไว้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นแผนที่เพ้อฝันหรือเป็นแผนที่ค่อนข้าง conservative นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามี เอ็ม โอ ยู กับลูกค้าที่เวียดนามรายใหญ่ที่เขาต้องการเรือสองลำภายใน สาม ปีนะครับ อย่างที่สองเลยนะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้ผู้นำมาตราเจ็ดของเราก็คือปตทเนี่ยสามารถไปขายแก๊สในเวียดนามเขมรได้ ซึ่งเมื่อก่อนเราเคยให้บริการเขานะครับ แต่เราเอาเรือกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เราจะไปแล้วก็ดีกว่าเดิม ก็คือเราจะลงทุนในเรือไซส์ใหญ่ แล้วก็ไปวิ่งให้เขาสามารถทำให้เขาไปขายแก๊สในแถบเขมรเวียดนามได้ สร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับ แล้วก็เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างรายได้ให้ให้ให้กับเราในประเทศได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือกองรถของเรานะครับ ถึงกองรถของเราจะมีสัดส่วนรายได้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนะครับ แต่เนื่องจากที่ผ่านมา สิบสาม ปีเราไม่เคยหาลูกค้าเพิ่มเลย ลูกค้ายังเป็นกลุ่มลูกค้าเดิมๆ ก็คือ ดับเบิลยู พี กับกลุ่มโรงบรรจุเดิมๆนะครับ ที่เราได้เงิน ไอ พี โอ มาเราจะทำให้รถเราใหม่ขึ้นนะครับ เรามีจะมีศูนย์ซ่อมบำรุงที่ดีขึ้น แล้วก็บริหารจัดการที่ดีขึ้นเพื่อ upscale บริษัทรถของเรา สุดท้ายนะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่เราจะได้ลูกค้ารายใหม่นะครับ ซึ่งจะมีการประมูลกับลูกค้ารายใหญ่อีกหลายราย ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า PLT จะได้ลูกค้าเพิ่ม
ครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดผมเนี่ยจะซื้อหุ้น PLT เนี่ย
ครับ
หุ้น PLT เนี่ยถือว่าเป็น Growth Stock หรือเป็น เป็น
ครับ
หุ้นประเภทไหน
ได้ครับ ก็จากที่ดูในธุรกิจที่ผ่านมา สิบสาม ปีนะครับ เราค่อยๆเติบโตด้วยความยั่งยืนนะครับ จาก Family Business ตอนนี้กลายเป็นบริษัทมหาชนแล้วนะครับ อยากให้มอง PLT เป็นหุ้นที่ แข็งแรงด้วยสัญญาในประเทศที่กำไรเราไม่ได้เหวี่ยงขึ้นเลยนะครับ แต่เราจะมี S curve ไปต่างประเทศ ก็อยากให้มอง PLT เป็น Growth Stock ที่มี Dividend อย่างสม่ำเสมอให้นักลงทุนทุกปีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าถามแน